ช่วยผูกเบ็ดนะครับ นี่ตัวเบ็ดนะครับ ก็ เอาตัวช่วยผูกเบ็ดเนี่ยจับที่ตัวเบ็ดเลยครับ ตัวเบ็ดก็แล้วแต่ขนาดที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
เนี่ยคืออะไรอันเนี้ย
แบบนี้
เกลือ
สายที่จะผูกก็ทำเป็นตัว U แบบนี้เลยครับ
จริงเกลือปลอม
ตัว U ครับ
มันบูดแล้วอันนั้น
ยาว สั้นยาว ครับผม ทำเสร็จก็นี่ครับง่ายเอามาคล้องนี่เลยครับปึ๊บ นะเส้นยาวก็ปล่อยให้ยาวไปเลยครับ ปล่อยยาวไปเลยนะ นี่ก็อยู่ก็ตัวสั้นก็ไขว้เลยครับ ไขว้เลยไขว้ที่ตัวเบ็ดนี้เลยครับ นะ ไขว้เลยครับพันเลยครับ เนี่ย จะเอากี่รอบก็ตามใจเลยครับพันเลยครับ นี่ก็ตัวพันครับ พัน พอแล้วก็ วกกลับเข้ามาตัวนี้ตัวแรกนี่ครับ นี่ก็ยาวปล่อยยาวไปวกกลับมาตัวแรกนะ แล้วก็กดตัวนี้ครับปึ๊บ กดลงครับ แล้วก็ดึงครับทีนี้ปึ๊บ เนาะแล้วก็เขี่ยเส้นนี้ออกมาครับ เส้นสั้นออกมาดึงครับทีนี้ดึง ปึ๊บดึงครับดึงครับ นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยครับนี่ จะมัด ตัวเบ็ดเรียบร้อยครับแน่นหนา เนาะ เรียบร้อยครับ นี่ก็จะเสร็จไปอย่างนี้ครับ
ไม่ค่อยชัด ผูกเสร็จ
ครับผม